สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกันนิวบีเอ็น Channel อีกแล้วเด้อค่ะเด้อ บ่ได้พ้อกันโดน <laughs> มื้อนี้สิพามากินอันซาลาเปากับนมถั่วเหลืองเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งอันนิวบีเอ็นสิพามาเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะว่าเป็นจั่งใด ซื้อมาอันหกชิ้น ซาลาเปาหกชิ้นเนี่ยจะ 11.99 ดอล 11.99 ดอลลาร์ สมา 12 ดอลเนาะค่ะ ต่อซาลาเปาหกชิ้นเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งเลยค่ะ นิวบีเอ็นสิพามาเบิ่ง หมู่เจ้าเห็นบ่ แว่นตากะสิตกแล้วมันอันแดดพี่น้องค่ะ เบิ่งซาลาเปาหกชิ้นเนาะค่ะเนาะ มาเลยจ้า นิวบีเอ็นสิพานั่งกินซาลาเปา มาพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ที่ติดตามรับชมนิวบีเอ็น Channel กะ มาเลยเนาะจ้า มากินนั่นซาลาเปาขนมถั่วเหลือง ซาลาเปาใส่หมูพี่น้องค่ะ แซ่บ ตั้งให้เบิ่ง แป้งนุ่มแซ่บพี่น้องค่ะ เหลี่ยมตา อากาศดีดี ลมเย็น กินให้เบิ่งแค่นี้ละจ้า พ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ติดตามรับชม New BN Channel เพื่อนใหม่เพื่อนเก่ากะขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เพื่อนใหม่กะรอจัก 3-4-5 มื้อแน่เด้อค่ะเด้อ New BN กะฝากจดหมายหน่อยไว้ New BN ไปเยี่ยมสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ Thank you บ๊ายบาย